สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2bBocha เด็กบ้านดินค่ะ วันนี้บ้านเรียนดินดีอยู่ดีนะคะ จะมาตอบข้อสงสัยเพิ่มเติมจากคราวที่แล้วกันค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะมีผู้ปกครองหลาย ๆ ท่านนะคะ ได้สอบถามมาว่าการทำโฮมสคูลหรือการที่น้อง ๆ เรียนโฮมสคูลนะคะ จะเรียนตามเด็กที่เรียนในโรงเรียนระบบทันหรือเปล่าค่ะ ก่อนที่จะอธิบายกันนะคะ อย่างแรกค่ะ อยากให้ผู้ปกครองมองก่อนค่ะว่าจริง ๆ แล้วโฮมสคูลในมุมมองของตัวเองคืออะไร หรือว่าทราบแล้วหรือยังคะว่าจริง ๆ แล้วโฮมสคูลคืออะไร ถ้ายังไม่ทราบนะคะ สามารถคลิกไปตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ส่วนข้อต่อมาค่ะ อยากให้ทราบค่ะว่าจุดประสงค์ในการทำโฮมสคูลของเราคืออะไรค่ะ เมื่อเราทราบจุดประสงค์แล้วนะคะ เราก็จะวางแผนการเรียนการสอนถูก ทีนี้เราก็จะรู้แล้วค่ะว่าน้องๆเนี่ยจะเรียนตามทันเด็กนักเรียนในโรงเรียนในระบบได้หรือไม่ได้อย่างไรบ้าง ในคลิปนี้นะคะก็จะอธิบายเรื่องโฮมสคูลไว้สั้นๆแล้วกันนะคะ ว่าจริงๆแล้วโฮมสคูลเนี่ยก็เหมือนโรงเรียนทั่วไปนั่นเองค่ะ เพียงแต่ว่าผู้ปกครองนะคะจะเป็นผู้จัดการเรียนการสอนค่ะ ดังนั้นนะคะไม่ว่าจะเรียนวิชาอะไรชั่วโมงไหนกี่โมงนะคะ หรือเรียนการเรียนการสอนแบบไหนนะคะ ก็จะเป็นผู้ปกครองกำหนดนั่นเองค่ะ แต่ส่วนวิชาแกนนะคะ ในระดับปฐมวัยจะยังไม่มีวิชาแกนค่ะ วิชาแกนก็อย่างเช่น พวกเลขภาษาไทยนะคะ หรือภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ ส่วนที่มีคำถามถามมานะคะว่าการที่เด็กเรียนโฮมสคูลนะคะ จะเรียนตามเด็กที่โรงเรียนเรียนในระบบทันหรือเปล่านะคะคำถามนี้นะคะ อยากให้มองแบบนี้ค่ะว่าจะทันหรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับมุมมองของผู้ปกครองนั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้าน้องมีพัฒนาการที่ปกติมาตั้งแต่เริ่มนะคะ และเราอ่านแผนของกระทรวงศึกษาแล้ว แล้วเรามองว่าน้องสามารถมีพัฒนาการและทำตามได้ตามพัฒนาการนั้นนะคะ หมายความว่าน้องก็มีพัฒนาการที่ตรงตามเกณฑ์นั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากเราไปเปรียบเทียบกับโรงเรียนดัง ๆนะคะ อย่างโรงเรียนที่เขาสามารถสอบเลขสอบอ่านสอบเขียนได้ตั้งแต่อนุบาลนะคะ อันนั้นจะต้องมีความแตกต่างอย่างแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ส่วนถ้าถามว่าทำไมบางโรงเรียนเนี่ยชอบให้เด็กเรียนเยอะๆ เรียนเก่งๆ เรียนไวๆนะคะ แล้วก็มีความสามารถมากกว่าวัย จริงๆ แล้วมองแบบนี้ค่ะ ความสามารถมากกว่าวัยแบบนี้นะคะ ถ้าน้องสนใจน้องชอบนะคะ สามารถส่งเสริมได้เต็มที่เลย แต่ถ้าไม่ใช่สิ่งที่น้องชอบหรือสนใจนะคะ ก็อย่าไปบังคับเขาค่ะ ให้เป็นไปตามวัยจะเหมาะสมกว่า ส่วนที่โรงเรียนทำแบบนี้นะคะ ก็เหมือนการโฆษณาส่งเสริมการขายโรงเรียนนั่นเองค่ะ หากโรงเรียนไหนมีเด็กที่มีพัฒนาการดีเก่งกว่าวัยนะคะ คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองทั้งหลายนะคะ ก็จะมองว่าโรงเรียนนี้ล่ะค่ะ ส่งเสริมพัฒนาการลูกได้ดี มีเด็กเก่งๆเยอะ ก็จะดึงดูดผู้ปกครองให้พาลูกหลานนะคะ ไปเรียนในโรงเรียนนั้นๆ มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเราดูวิจัยหมอหรือนักจิตวิทยาเด็กทั่วโลกนะคะ เราจะเห็นเลยค่ะว่าเขาส่งเสริมให้เด็กช่วงปฐมวัยนะคะ เรียนรู้ผ่านการเล่นหรือเล่นเป็นหลักนั่นเองค่ะ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็สภาพจิตใจให้แข็งแรง จะไม่มีการมานั่งบังคับเรียนการอ่านการเขียนแบบโรงเรียนในปัจจุบันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ปกครองท่านใดมองว่าการเรียนในระบบนะคะ เหมาะสมกับลูกมากกว่า หรือว่ามีความต้องการหรือว่ามีความจำเป็นนะคะ ที่จะต้องส่งน้องเข้าโรงเรียนเรียนในระบบนะคะ ก็อยากให้ลองไปปรึกษาโรงเรียนก่อนค่ะว่าเราเนี่ยกำลังจะพาน้องเข้าไปเรียนนะคะ เปลี่ยนจากโฮมสคูลกลับเข้ามาเรียนในระบบค่ะ น้องจะต้องมีพัฒนาการหรือว่าเกณฑ์ของโรงเรียนเนี่ยหรือว่าจะต้องมีวิชาอะไรติดตัวไปเพิ่มเติมบ้าง ก่อนที่เราจะเข้าพาน้องเข้าไปเรียนนะคะ เราก็จะได้พัฒนาส่วนนั้นของน้องให้เหมาะสมก่อนที่จะเข้าเรียนนั่นเองค่ะ ซึ่งการเรียนทุกรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนออนไลน์ การเรียนโฮมสคูลหรือการเรียนในโรงเรียนในระบบนะคะ ก็จะมีความเหมาะสมกับเด็กแต่ละคนหรือแต่ละช่วงวัยที่แตกต่างกันค่ะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นนิสัยนะคะ ความพร้อมของครอบครัว ลักษณะนิสัยของน้องเองนะคะ แล้วก็อื่น ๆ อีกมากมายค่ะ ดังนั้นนะคะ ผู้ปกครองที่ใกล้ชิดกับน้องนะคะ ก็จะเป็นผู้ที่คอยช่วยดูค่ะว่าน้องเนี่ยเหมาะสมกับการเรียนในระบบแบบไหนมากที่สุดนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการเรียนในระบบไหนหรือการเรียนรูปแบบอะไรนะคะ ถ้าเป็นการเรียนที่เหมาะสมกับตัวผู้เรียนเองแล้วนั้นนะคะ ก็จะเป็นการเรียนรู้ที่มีความสุข แล้วก็มีประสิทธิภาพที่สุดเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามดูคลิปอื่นๆในช่องกันด้วยนะคะ